สวัสดีนะครับครั้งนี้ทุกท่านอยู่กับ EF Talk Channel กันเช่นเคยนะครับมาในคลิปนี้นะครับจะพูดในส่วนของควบคุมฝูงชนนะครับควบคุมฝูงชนนะครับอยู่ในบชน.นะครับแล้วก็เป็นบก.ของบก.อกฟ.นะครับบก.อกฟ.หรืออารักขาและควบคุมฝูงชนเนี่ยจะแบ่งเป็น2หน้างานหลักๆก็คืออารักขากับควบคุมฝูงชนนะครับในคลิปนี้จะพูดในส่วนของควบคุมฝูงชนนะครับควบคุมฝูงชนหรือบางคนอาจจะเรียกว่าตำรวจม็อบตำรวจ ปราบจลาจลนะครับ หรือแล้วแต่จะเรียกนะครับหน้าที่หลักๆนะครับก็เกี่ยวกับการชุมนุมนะครับโดยอ้างอิงตามพรบการชุมนุมสาธารณะนะครับมีหน้าที่ก็คือถ้ากรณีเขาชุมนุมกันแล้วเกิดการชุมนุมมัน ละเมิดกฎหมายมีการเผาทำลายนั่นนี่นี่นี่นะครับแล้วเกินที่แบบกฎหมายกำหนดนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจของควบคุมฝูงชนนะครับก็ต้องเข้าไประงับเหตุนะครับคำถามแรกน้องๆถามว่าหลังจากไปรายงานตัวครับพี่ต้องปรับพื้นฐานไหมครับ ตัวปรับพื้นฐานนะครับในรุ่นก่อนๆเนี่ยใช้เวลาการปรับประมาณเดือนหนึ่งนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันปีนี้นะครับ รุ่นพี่ที่ช่วยราชการอยู่นะครับช่วยราชการอยู่ ที่ควบ กองควบคุมฝูงชนเนี่ยเขาจะหลังจาก30กันยานะครับเขาก็จะกลับไปที่หน่วยก่อนที่จะมาช่วยราชการนะครับมันจะทำให้ตำแหน่งมันว่างลงนะครับ มีแนวโน้มว่าการฝึกปรับพื้นฐานของน้องเนี่ยจะเป็นระยะเวลาที่สั้นนะครับเพราะต้องเข้าไป ทดแทนพี่ๆที่กับหน่วยนะครับก็คือเหมือนกับ หมดระยะเวลาช่วยราชการนะครับก็เลยมีแนวโน้มว่าระยะปรับพื้นฐานจะน้อยลงเพราะว่าคนขาดนะครับ น้องๆถามมาว่าคฟ.หรือควบคุมฝูงชนร้อยไหนดีนะครับควบไหนดีนะครับตรงนี้นะครับพี่ๆขอแนะนำว่ามันก็บอกไปตรงๆไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่ผู้กำกับบัญชานะครับว่าแต่ละผบ.ร้อยไหนผบ.ร้อยไหนหรือว่าผู้กำกับของ ควบไหนมีนโยบายยังไงนะครับเพราะว่าตัวเฮดหรือผู้บัญชาเนี่ยเขาเปลี่ยนกันเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแล้วนโยบายเนี่ยมันก็ไม่ตายตัวนะครับรุ่นพี่เขาก็เลยบอกว่าช่วงที่เขาอยู่เนี่ยนโยบายจะเป็นแบบหนึ่งนะครับพอน้องๆมาลงนโยบายก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบหนึ่งนะครับดังนั้นรุ่นพี่เขาก็เลย บอกว่าคือไม่กล้าที่จะแนะนำนะครับเพราะว่ากลัวว่าพอน้องๆมาอยู่เนี่ยนโยบายมันเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวรุ่นพี่จะโดนน้องๆด่าว่าไม่เห็นเหมือนที่พี่พูดเลยนะครับเขาก็เลยแนะนำกลางๆว่าก็คือ ลงร้อยไหนก็ได้นะครับลงร้อยไหนก็ได้เพราะว่าการปฏิบัติงานหลักๆนะครับก็คือทำหน้างานเดียวกันนะครับทำเหมือนกันนะครับแต่นโยบายก็เปลี่ยนไปตามผู้บัญชาแต่ว่างานหลักๆก็คือไปเกี่ยวกับการควบคุมฝูงชนอะไรนี้เหมือนกันนะครับทุกควบทุกกองร้อยนะครับ บางคนได้ยินรุ่นพี่บอกว่าควบ101อะไรนี้คืออะไรนะครับก็คืออาจจะงงนะครับกองกำกับนะครับควบคุมฝูงชนเนี่ยเขาก็จะมีอยู่2กองกำกับนะครับก็เรียกติดปากว่าควบนะครับควบ101นะครับก็คือกองกำกับ1เนี่ยก็เทียบเท่าว่าผู้กำกับจะเป็นเฮดนะครับแล้วก็ เป็นบก.เนี่ยก็จะเป็นผู้การนะครับกองกำกับหรือกองกำกับควบคุมฝูงชน1นะครับหรือคนเรียกควบ1เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกเป็น3กองร้อยนะครับกองกำกับควบ2ก็จะแบ่งเป็นเหมือนกันนะครับตัวนะครับที่พักก็จะมี มีกองร้อยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่สโมสรตำรวจนะครับ การทำนะครับการทำหลักๆนะครับ ปัจจุบันรุ่นพี่ก็บอกว่าก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือทำ2วันพัก2วันนะครับ เว้นแต่กรณีที่มีม็อบใหญ่นะครับ ก็คือคนไม่พอนะครับ ทั้ง2ควบนะครับ ทุกกองร้อยก็คือจะต้องไปพร้อมกันหมดนะครับ เพื่อให้กำลังมันเพียงพอนะครับ แล้วก็ควบ1กับควบ2เนี่ยก็ผัดกันทำนะครับ ผัดกันทำนะครับ การเช็คชื่อนะครับ การปกติเนี่ยถ้ามันไม่มีม็อบเนี่ยรุ่นพี่เขาจะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ feeling ที่แบบว่าสบายๆนะก็คือว่าถ้าไม่มีม็อบก็คือ standby ที่กองร้อยนะครับช่วงเข้าทำ2วันนะครับ ก็8โมงนะครับ ก็เช็คยอดนะครับเซ็นชื่อเช็คยอดนะครับ4โมงเย็น4โมงเนี่ย16นาฬิกานะครับก็เช็คยอดอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงนั้นก็คือเตรียมพร้อมอยู่ในกองร้อยนะครับ ถ้าเขาเกิดมีเหตุด่วนคับขันก็ต้องพร้อมเรียกภายใน 30 นาทีนะครับ ก็เลยถามนะครับรุ่นพี่ว่ารุ่นพี่อยากบอกน้องๆเนี่ยน้องๆที่มาที่จะลงมาตำแหน่งปจหรือควบคุมฝูงชนเนี่ยอยากบอกอะไรนะครับ รุ่นพี่ก็บอกว่ามาเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากเรียนต่อ เพราะมีเวลาว่างมากหากไม่มีม็อบอันนี้รุ่นพี่บอกนะครับ มันมีเวลานะครับ มันมีเวลาทั้งวันที่สบายและวันที่ลำบาก แต่ส่วนมากจะสบาย ผมก็เลยถามรุ่นพี่ว่าหนักสุดคืออะไรครับ เวลาที่เราบอกว่าเอ้ยหนักมากเลยนะครับ หนักสุดนะครับรุ่นพี่บอกว่ามันออกม็อบติดๆกันเฉยๆนะครับ วันพักก็ออกก็ได้ออกก็คือเหมือนกับว่ากรณีที่มัน มีม็อบหรือว่าผู้ชุมนุมเขาบางทีเหตุการณ์มันยืดเยื้อมันยาวนานนะครับ ก็เลยอาจจะต้องยืนนานนะครับ แล้วก็ออกหลายวันก็ไม่ได้พักนะ อันนี้คือหนักที่สุดสำหรับรุ่นพี่ที่แนะนำ ที่เขาแนะนำมานะครับ บอกว่าหนักนะครับ ที่พักนะครับมีน้องๆถามว่าที่พักนี่มีไหมกรณีคนมีครอบครัวอะไรเงี้ยคือจะไปนอนกองร้อยมันก็ไม่สะดวกนะครับรุ่นพี่ก็บอกว่ามีแฟลตถนอมมิตรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ถนอมมิตรนะครับแฟลตถนอมมิตรมันว่างเยอะนะครับ ดังนั้นขอแฟลตได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งอารักขาตำแหน่งควบคุมฝูงชนนะครับ ถ้าน้องๆที่ว่า โอเคแบบว่าอยากได้หน้างานที่ ค่อนข้างนะครับรุ่นพี่ก็บอกว่าค่อนข้างที่จะชิลกรณีที่ไม่มีม็อบนะครับ ถ้าใครที่โอเคนะครับกับกิจวัตรหรือตารางประมาณนี้หน้างานประมาณนี้ก็สามารถพิจารณานะครับตำแหน่งของควบคุมฝูงชนได้นะครับ ส่วนจะเป็นร้อยไหนนะครับ ตัวนี้รุ่นพี่ไม่ได้ฟันธงมานะครับร้อยไหนก็ได้ตามชอบใจนะครับ หรือตามแหล่งข่าวที่ทุกคนหามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ ได้เลือกตำแหน่งที่ชอบ สวัสดีครับ